อ่า ก็ อี พี สามนะคะทุกคน ประมาณ เก้า นาทีอ่ะ น่าจะถ่ายเสร็จ เดี๋ยวบอกเพื่อนก่อน เก้า นาทีถ่ายเสร็จ ต่อต่อต่อ ประมาณถ้าถ่าย ถ่ายไป เก้า นาทีก็คือ หยุดแล้วนะ หยุด นะครับ อันนี้ก็สะพานข้ามราง เดิน อันนี้นะคะทุกคน ก็เป็นสะพาน เอ่อ ที่จะเป็นอะไรวะ เอ้ย เอ้ย ไม่ใช่ดิ สะพาน เอ้ย อันนี้คือ ก็จะเป็นสะพานเดิน สะพานเดินข้ามรางนะ ทุกคน อ่ะ อาจจะใช่แหละ เออ นะคะ ก็จะเป็นรถไฟ ถ้าเรามองจากตรงนี้ ถ้าเรามองจากตรงนี้ แล้วก็ไปทางนี้ เออ รถไฟก็จะผ่านลงไปนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปสร้างตรงไฟก่อนเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวพวกเราไปสร้างไฟก่อน ไฟ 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 อ่ะ ประมาณถ้าผมถ่ายเสร็จประมาณ เก้า นาทีก็คือถ่ายเสร็จนะ โอเค เข้าใจตรงกันเนาะอันนี้คือไฟส่องสว่างนะคะทุกคน ก็มัน นี่นะ เดี๋ยวผมตัดไปเรื่อยๆ เพื่อให้มันยาวขึ้นเรื่อยๆนะ จะได้เห็นตอนถ่ายเสร็จ มาดูอะไรวะเพื่อน อะไรอ่ะ มันคืออะไร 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 อืม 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 อ่านไปแปลความหวังมากเกินไป ใช้แต่เฟเทลานี้หัวใจ ความที่แต่ความรักมา อืม ตอนนี้ เพื่อนสร้างอะไรไม่รู้นะ ตึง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  ตึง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 
หิวเขา
ตึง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 
โอ้ย
<coughs> ตอนนี้ โอ้ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้จะเก้านาทีแล้ว เดี๋ยวเริ่มเลิกถ่ายนะ เดี๋ยวเริ่มถ่าย